อ่ะเรียนย้อนหลังได้ที่เพจโอปป้าอีสานเอ้ยเพจโอปป้าอีสานก็ได้ YouTube โอปป้าอีสานนะครับ แล้วก็ ไลน์ แอดเนาะ เพราะฉะนั้นอันแรกนะครับ การสร้างความน่าสนใจให้กับ content วันนี้ที่คุณจะต้องเรียนนะครับ วันนี้นะครับ ตอนที่เราทำ content แล้วเราจะมีแบบฝึกหัดให้คุณคิดในช่วงท้าย อย่าเพิ่งหนีไปนะจ๊ะแม่เจ้านะครับ ใครนะคะที่แม่งชาตินี้คิดหัวข้อไม่ออกนะครับอีเหี้ยหัวตันมากหัวมึงเป็นขี้เลื่อย คิดไม่ออก ฟังตอนท้ายนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามึงออกไลฟ์สดตอนนี้แล้วไม่ฟังนะ คุณต้องฟังเป็นลำดับขั้นนะครับ เวลาที่คุณจะทำ content เป็นอ่ะ อย่าใจร้อนนะครับ กรุณาเรียนเรียงตามกระบวนการและลำดับนะจ๊ะ ข้อหนึ่งนะครับ ให้รู้ก่อนนะครับ ว่าตัวเองโพสต์ไปเพื่ออะไรนะครับ โพสต์ไปเพื่ออะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ให้ข้อมูลกับคนเฉยๆ การให้ข้อมูลกับคนนะครับ เช่น บอกว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น iPhone เจ็ด เปิดตัวแล้ว เออ Galaxy Note สิบ อ่ะ มันเปิดนานแล้วใช่ไหมวะ เออ Galaxy Note สิบ มาแล้วนะครับ หรือ อ่า ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเจ้าเนี้ยดังมากๆ เราอยากจะบอกคุณว่าจุดๆๆ หรือส้มตำร้านนี้อร่อยมากๆนะครับ หรือข้าว เอ่อ ข้าวหมูทอดยั่วๆ รัชดา สิบเจ็ด มาแล้วจ้านะครับ คือแบบแค่ให้ข้อมูลนะครับ ว่ามันอยู่ในอะไรยังไง หรือโปรหนึ่งแถมหนึ่ง เอ็ม เค เป็ดย่างเงี้ย อันนี้เป็นต้นนะครับ คือเราโพสต์บอกว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเป็นต้น หรือนะครับ วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ว่าข้อมูลนั้นบอกอะไรนะครับ เราโพสต์ไปเพื่อเราต้องการวิเคราะห์ข้อมูลว่า เฮ้ย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ค่าการมองเห็นเพจกูยังมีอยู่หรือเปล่า นี่โคตรสำคัญนะครับ ดูเรียบง่ายในธรรมดาคำที่โอป้าสอนนะครับ การการวิเคราะห์ข้อมูลว่าข้อมูลนั้นบอกอะไรกับเรา ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากจะโพสต์บางอย่างเพื่อ test ว่าเพจคุณน่ะ มันมี engagement กะโหลกกะลา หรือ engagement ดี ยกตัวอย่างเช่น คุณสังเกตไหมครับ หลายคนมีคนกดไลค์เพจแม่งแบบครึ่งหมื่น หมื่นหนึ่ง หรือเกือบครึ่งแสน แต่มียอดกดไลค์น้อยมาก มียอดวิววิดีโอน้อยมาก คุณสังเกตไหมครับ บางเพจเนี่ยแบบ โอ้โห คนติดตามแม่งเชี่ยโคตรเยอะ แต่ ไม่มี engagement เกี่ยวกับการดูวิดีโอ การไลฟ์สด หรือ engagement การมีส่วนร่วมนะครับ สวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับ ใครมาแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบางเพจไม่ค่อยมีคนกดไลค์เยอะมากหรอก แต่แม่งมี engagement ดี บางคนมี สองสามร้อย คนในเพจ โอ้โห แต่คนแชร์ดะเลย ยี่สิบ แชร์ สามสิบ แชร์ แต่ในขณะที่คนแม่งมีเป็นหมื่น มีเป็นครึ่งหมื่น มีเป็นแสน บาง บางเพจมีเป็นแสนนะครับ แต่ ยอดไลค์ไม่มีอ่ะ มีคนคนหนึ่งครับ ไม่ใช่คนคนหนึ่งหลายคนอยู่นะครับ ปรึกษาแอดมินเราใน inbox นะครับ ว่าเพจพี่ไม่มีคนดูเลย ให้โค้ชช่วยดูให้หน่อยได้ไหมนะครับ เขาไลน์มาบ่อยมากนะครับ ไม่ใช่เขา inbox มาบ่อยมากนะครับ จนแอดมินบอกให้ไปดู ก็เลยเข้าไปดูเพจของเขาครับ มีคนกดไลค์อยู่ประมาณ สองหมื่น คน ฟังให้ดีนะครับ มีคนกดไลค์อยู่ประมาณ สองหมื่น คนในเพจนี้ แต่การดูไลฟ์สดไม่มีแม้แต่คนเดียว ข้อหนึ่ง ข้อสองนะครับ โพสต์ของเขาที่เขาโพสต์ขายเสื้อผ้า มีคนกดไลค์แค่หนึ่งคน วิดีโอที่เขาลงไม่มีคนดู หรืออย่างมากไม่เกินยี่สิบพี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะช่วยพิมพ์มาหน่อยครับสำหรับคุณนะครับเสียงโค้ชดังมากนะครับพลังงานเหลือล้นนะครับเออนี่ขนาดถอยออกจากคอมเยอะมากแล้วนะครับเออนะครับเออพลังงานล้นนะครับวันนี้ได้กินเซเว่นเส้นไงพี่จอยนะครับวันนี้อากาศร้อนมากนะครับก็เลยสั่งเซเว่นเส้นมาให้หลานกินนะครับเออจริงๆอ้างไปอย่างนั้นแหละตัวเองอยากกินสั่งให้แม่ให้หลานนะครับเวลากินได้กินครบทุกคนเออเวลากินจะเป็นแบบครอบครัวอบอุ่นนะครับก็ให้ทุกคนกินด้วยกัน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแบบโอ้โหกินของหวานไงเลยพลังงานเยอะนะครับโอเคนะครับ คุณช่วยวิเคราะห์ให้โอป้าฟังได้ไหมครับว่าพิมพ์คอมเมนต์มานะครับว่าเฮ้ยคุณมองเห็นอะไรจากเรื่องราวที่โอป้าเล่า มีคนกดไลค์ในเพจนี้สองหมื่นคนแต่ไม่มีคนดูไลฟ์สดเขาเลยแม้แต่คนเดียวหรืออย่างมากอ่ะสองสามคนเขาบอกว่าเขาพยายามแจกของแถมก็อาจจะมีคนมาดูเขาบ้างแต่วันไหนเขาไม่แจกของแถมเชี่ยไม่มีคนดูกูเลย อ้าวมึงมึงมึง มึงอยากได้แต่ของแถมหรือเปล่ามึงมาดูไลฟ์สดกูหรือไม่มีคนกดดูวิดีโอหรือมีอย่างมากไม่เกินยี่สิบคนนะครับเอ่อไม่เกินยี่สิบคนในการดูวิดีโออันนี้เป็นต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาเอาโทรศัพท์ตั้งไว้ที่จอจะได้เห็นว่าพี่เออแต่แต่แต่นะครับ โทษทีนะครับอืมนะมือไวใจเร็วนะครับแป๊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 บ เดี๋ยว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 นะครับเออเออ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับ คุณลองวิเคราะห์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่านะครับโอเคนะครับเรื่องไม่น่าสนใจก็อาจจะใช่ถูกไหมครับเรื่องไม่น่าสนใจนะครับอ๋อลืมไปว่ามีขาตั้ง โอ้โหลืมไปเลยว่ามีขาตั้งกล้องอยู่ใกล้ๆนะครับก็จะได้ดูพี่ๆคอมเมนต์นะครับทำวิดีโอไม่น่าสนใจอ่ะเน้นขายเกินไปอันนี้ก็ถูกต้องนะจ๊ะเออเน้นขายเกินไปเรื่องไม่น่าสนใจนะครับ ทำวิดีโอไม่น่าสนใจนี่ก็ถูกอีกนะครับสิ่งที่โอป้าเห็นนะครับจากเพจเพจนี้แล้วอยากเป็นวิทยาทานให้กับพี่ๆนะครับการที่เราทำโพสต์อะไรบางอย่างคุณจะรู้เลยว่า คุณเพจคุณนะเติบโตขึ้นหรือเพจคุณมี engagement engagement คืออะไรครับค่าการมีส่วนร่วมวันนี้ content ดีแทบตาย แต่ content ห่วยแตก ก็ไม่ได้ผล โอเคไหม จดเลยนะครับ content ดีแทบตายแต่ engagement คุณห่วยแตก ก็ไม่มีใครดูคุณโอเค เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันยกตัวอย่างนะครับถ้าวันนี้ สมมติว่าเปรียบเทียบกับ Facebook ส่วนตัวแล้วกันคุณอยากจะไลฟ์สดคุณมีเพื่อนใน Facebook อยู่หนึ่งร้อยคน กับอีกคนนึงมีเพื่อนใน Facebook ห้าพัน คน สองคนนี้ไลฟ์สดดีเหมือนกันเลยคุณว่าใครจะคนดูเยอะกว่ากันอ่า คุณว่าใครจะคนดูเยอะกว่ากันคนที่หนึ่งหรือคนที่สองนะครับคนที่หนึ่งหรือคนที่สองครับจะมีคนดูเยอะกว่ากันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ เพจแรกมีคนกดไลค์ประมาณสักสามร้อยคนไลฟ์สดดีมากขี้เหี้ยแบบเนื้อหามึงดีมาก content มึงเลิศ แต่อันที่สองมีคนกดไลค์ Facebook ห้าพัน คน ไลฟ์สดดีเหี้ยๆเหมือนกันเลย คุณว่าคนน่ะจะดูคนที่หนึ่งหรือคนที่สองพิมพ์มาเลยครับ วันนี้คุณถ้าคุณนะครับทำความเข้าใจนะครับ คือเวลาโค้ชสอน content น่ะกูไม่ได้สอนแต่ content นะ สังเกตว่าไม่ว่าจะสอน NLP content หรือสร้างตัวตนโค้ชจะแฝงเรื่อง marketing ให้คุณเสมอ สอนเรื่อง NLP หรือการสั่งสมองให้ซื้อกับคุณเสมอ วันนี้ทำ content แทบตาย แต่ไม่มีคนดู เกิดผลลัพธ์ไหมครับ ไม่เกิด ทำให้ใครดูอะทำให้หมาที่ไหนดู โอ้โห แรงจังเลยโค้ชกูพูดจริง เพราะว่าหลายคนที่ inbox มาในเพจบ่นเหลือเกิน อ่า ไปเรียนไปเรียนไอ้คอร์สนู้นนี่นั่นมา แต่ทำไมไม่มีคนดูไลฟ์สดฉัน อ้าว มึงช่วยดูหน่อยว่าเพจมึงทำอะไร เน้นขายเป็นต้น อ่ะข้อหนึ่งนะครับ เน้นขายเหมือนที่พี่เขาบอกทำวิดีโอไม่น่าสนใจอ่าเรื่องไม่น่าสนใจ อ่าทำวิดีโอไม่น่าสนใจเน้นขายถูกต้องนะครับ หลายคนขอบคุณที่พิมพ์มานะครับ พี่รู้ไหมครับเพจนั้นน่ะ วันหนึ่งมึงเอาแต่ขาย เสื้อกูราคาเท่านี้ เอ็กซ์ แอล มีไซส์ เอ็กซ์ แอล ส่งฟรี อี เอ็ม เอส Kerry คุณว่าคุณสามารถเห็นโพสต์แบบนี้ตามเพจขายเสื้อผ้าทั่วไปได้ไหมครับ ใครคิดว่าได้พิมพ์ได้ ใครคิดว่าอุ้ยไม่เจอหรอกโพสต์แบบเนี้ย ขายเสื้อนะครับอ่าแรงตลอดนะครับ <laughs> แรงเหมือนรู้สึกนั่นแหละค่ะ <laughs> นะครับ คุณเรียนไปคุณก็จะขำขันไปเนาะ <laughs> แล้วก็ไม่อยากให้เครียดไงเวลาเรียน content ทำไมต้องเครียดอ่ะ แล้วคุณคอยดูนะ อีบุ๊กที่โค้ชทำน่ะ ขนาดกูพิมพ์ไปกูยังหัวเราะไป <laughs> พิมพ์ไปแล้วคุณจะรู้เลยว่า เอ้า อีแค่เหมือนโค้ชนั่งคุยกับกูเลย ถ้าคุณอ่านอีบุ๊กโค้ชนะ อีบุ๊กล่าสุดที่เราเปิดตัวเนี่ยครับ คุณจะบอก เอ้า อีแค่ได้แบบเหมือนคุยกับกูเลย <laughs> รับรองครับว่า content อันนี้ใครได้ไป มึงจะขอบคุณกูตั้งแต่โค้ชบรรพบุรุษกูเลย เรื่อง content ต้องใช้คำนี้นะจ๊ะ คือโคตรพ่อโคตรแม่ content รวมอยู่ในอีบุ๊กนี้หนึ่งร้อยหน้า โอเค นะครับ เออ นะครับ ได้ถูกไหมครับ เออ เพราะฉะนั้นนะครับ ทำดีแทบตายแต่ไม่มีใครเห็น เชี่ยมึงจะปิดทองหลังพระทำไมนะครับ จะปิดทองหลังพระหาพระแสงทำไมนะครับ คุณต้องโปรโมทให้เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้โพสต์แบบนี้มันเห็นได้ทั่วไป ถ้าคุณนำเสนอสินค้าก่อน ก่อนเรื่องราวของคุณ คนจะเลือกสินค้ากับที่ไหนก็ได้ content คุณจึงไม่มีความหมาย เข้าใจไหมครับ เช่น คุณพูดถึงเรื่องกฎแรงดึงดูด สมมติว่าคุณเป็น สมมติว่าคุณเป็นครูสอนกฎแรงดึงดูด คุณสอนเรื่องกฎแรงดึงดูดเปล่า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  แต่ไม่เคยมีเชี่ยอะไรเกี่ยวกับเรื่องคุณเลย ถามว่าวันนี้เขาเรียนกฎแรงดึงดูดกับคนอื่นได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ ใครคิดว่าได้ พิมพ์ได้ ใครคิดว่าไม่ได้หรอก เขาเรียนกับกูแค่คนเดียว เขาชอบกู มึงรู้ได้ไง พิมพ์มาเลยครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับ มึงรู้ได้ไงว่าเขาชอบมึงคนเดียว ในเมื่อครูกฎแรงดึงดูดที่เชี่ยเต็มตลาด ครูยิงแอดแม่งเต็มตลาด ครูตัดต่อวิดีโอเต็มตลาด ใครคิดว่าได้ครับ ใครคิดว่าเฮ้ยกำลังเรียนกฎแรงดึงดูดกับคนคนหนึ่งอยู่ จะต้องหยุดที่คุณคนเดียว ถ้าคุณนำเสนอแค่กฎแรงดึงดูดก่อน อย่าเถียงเลยนะจ๊ะ หลายคนบอก โอ๊ย ทำไมต้องเอาเรื่องตัวเองเข้ามาเล่ากับการขายสินค้าหรือบริการ สินค้าใดที่ไม่มีเรื่องราว สินค้านั้นไร้มูลค่าจดเลยครับ นี่เป็นหลัก marketing กูไม่ได้คิดเอง สินค้าใดไร้เรื่องราว สินค้านั้นไร้มูลค่า พิมพ์ครับ ตอนนี้พิมพ์ช่วยกันนะครับ สินค้าใดไร้เรื่องราว สินค้านั้นไร้มูลค่า นี่เป็นหลัก marketing ธุรกิจหรือสินค้าหรือบริการที่ไม่สามารถนำเสนอให้คนรับทราบถึงเรื่องราวได้ ไม่มีมูลค่า หรือมูลค่าน้อยนัก ยกตัวอย่างเช่น คุณซื้อ iPhone เพราะอะไร พิมพ์มาเลยครับ คุณซื้อ iPhone เพราะอะไร เอางี้ดีกว่า ถ้าพูดถึงโทรศัพท์เอางี้เอางี้ หัวเว่ยใครเป็นเจ้าของ Oppo ใครเป็นเจ้าของ Samsung ใครเป็นเจ้าของ iPhone ใครเป็นเจ้าของ พิมพ์มาตอนนี้ครับ ถ้าคุณรู้จักใครสักคนหนึ่ง พิมพ์มาตอนนี้ เออ โค้ชไม่ได้เล่าเองมาคนบอก อ้าว เออ นี่ไงโค้ชสอน NLP เดี๋ยวแม่งทำให้คนจิตรั่วจิตไหล เดี๋ยวทำให้คนจิตดี เดี๋ยวคนสับสน เดี๋ยวคนวิตกกว่าเดิมนะ มึงเล่าเรื่องลบๆ เหี้ย โค้ชเป็นคนที่สอนตรง พูดตรง ตรงตรง ชัดชัดเน้นเน้น โค้ชถึงบอกไงครับว่า วันนี้ถ้าโค้ชอ่ะขาย NLP ไปก่อน ว่ากูสอน NLP ได้ อ้าว แล้วใครจะฟังกูล่ะ แต่มึงไม่อยากรู้เหรอ ว่าคนคนนี้ทำยังไงถึงมีพลังงานสูงตลอดเวลา ทำไมคนคนนี้สามารถที่จะมีเป้าหมายชัดเจนต่อเนื่องตลอดเวลา ทำไมคนคนนี้สามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา ทำไมคนคนนี้สามารถจำอะไรได้หลายอย่าง ทำไมคนคนนี้ถึงไม่มีความกลัวมีแต่ความเป็นไปได้ ทั้งที่ไม่มี mentor คุณไม่สงสัยหรอครับ และเราก็ยังบอกคุณอีกว่าถ้าเรียน NLP ในเพจนี้ มึงไม่ได้แค่ NLP มึงได้ Neuro Marketing ด้วย มึงได้ Marketing ด้วย มึงได้ content อีก มึงได้กฎแรงดึงดูดพร้อม แถมมึงได้บันเทิงด้วยเนี่ย บันเทิง บันเทิงไม่พอ คุณยังเข้าใจตรงๆ ง่ายๆ เพราะกูไม่ชอบเฟก ถ้าพูดกูมึง ขออนุญาตค่ะ เป็นคำหยาบสำหรับทุกท่านกระดากหูออกไปนะจ๊ะ ถ้าคิดว่าบันเทิงกับหูอยู่ต่อ <laughs> กดแชร์ออกไปถ้าคุณบอกว่าไอ้เดินใจจังเลยนะครับ การสอน NLP ของเราเราไม่ได้ใช้ศัพท์พจมาน พจมานสว่างคาตากูไม่เล่นด้วย กูเล่นกับลำยอง บางทีบอกคุณ เธอช่วยพูด affirmation หน่อย โอ้โห เบาเกินไปชาติหน้ามึงก็ไม่พูด ขี้เกียจ ตัวเป็นขน อยากรวยแต่ขี้เกียจตัวเป็นขน เราก็เลยบอกคุณว่าถ้ามึงไม่ทำมึงก็อยู่ตรงนั้นล่ะ อันไหนเข้าใจง่ายกว่ากัน หนึ่งหรือสอง ข้อหนึ่ง ช่วยพูด affirmation หน่อยนะ ถ้าอยากรวยพูดบ่อยๆพูดทุกวันนะ แล้วมันจะดีกับชีวิตคุณ อันที่สอง มึงไม่ทำมึงก็อยู่ที่เดิม โอเคนะยู คุณว่าคุณเข้าใจประโยคไหนมากกว่ากัน อาจจะดูเหี้ยๆสัสๆนะคะ แต่ว่าคุณเข้าใจไหนหนึ่งกับสอง อืม มันเป็นลีลาทางใจทางกายของใครบางคน ทำไมคุณตามโค้ชคนนู้นโค้ชคนนี้ทำไมบางทีดูโค้ชคนนี้อีไม่ถูกจริตกับกูเลยอะฟังแล้วเชี่ยไม่เข้าใจ ก็มึงไม่ถูกจริตกับเขา สินค้ามันต้องมีจริตของมัน สินค้าจะต้องมี character เมื่อสินค้ามี character content จึงจะมี character พิมพ์มาเลยครับเมื่อสินค้ามี character นะครับ นะครับอ่ะพี่เขาบอกค้างใช่ไหมครับอ๋อเน็ตไม่หลุดนะพี่เน็ตไม่หลุดนะครับพี่ถ้าค้างลองกดออกใหม่นะครับถ้าเกิดว่าค้างลองกดออกใหม่นะครับอ่ะ ค้างลองกดออกใหม่นะครับ ถ้าค้างลองกดออกใหม่นะครับอ่านะครับ สินค้า หรือบริการเมื่อมี character content จึงจะมี character โอป้าใช้คำพูดในการทำวิดีโอและไลฟ์สดสื่อสารใน character ของโอป้าอีสาน มันจึงเป็นฉบับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของโอป้าอีสานในการสอน NLP เหมือนในสัมมนากูก็สอนผิดบ้านผิดเมือง เราไม่ใช่แค่ว่าเรียน NLP แล้วเอาทฤษฎีมาสอนคุณเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่เราอะไปเอามันไปทำให้เราเปลี่ยนชีวิตจนได้จนวันนี้เราจึงมี process ต่างๆมากมายที่คิดเพิ่ม มีเพิ่มเพราะฉะนั้นคนอื่นไม่มี get นะเนี่ยเห็นไหมความแตกต่างพอเราแตกต่างแบบเนี้ยเราก็จะชูลงคอนเทนต์ที่มันแตกต่าง เป็นต้นพอคุณเข้าเพจนี้คุณรู้อย่างเดียวอีนี่เก่งคอนเทนต์อีนี่พูด NLP เก่งอีนี่ไลฟ์สดเก่งคุณรู้อยู่สามอย่างนี้แหละ <laughs> กับบันเทิงโอเคนะครับเออ เพราะฉะนั้นนะครับต่อมานะครับอย่างเมื่อกี้เรานึกถึง Apple นึกถึงสตีฟ จ็อบส์พอบอกหัวเว่ยไอ้เฮียกูไม่รู้จัก คุณว่าใครเป็นเจ้าของคอมพิวเตอร์เดล <laughs> เออเออเอางี้เอางี้เปลี่ยนใหม่คุณว่าใครเป็นเจ้าของแมคโดนัลล์ อ่ะพิมพ์มาเลยครับใครเป็นเจ้าของแมคโดนัลล์ใครเป็นเจ้าของ เค เอฟ ซี ตอบไม่ได้แม่งอือหือ สินค้าที่มี character content จึงจะมาถูกต้องครับมันเป็นคือถ้าเราได้ character ตัวเราก่อนหรือสินค้าหรือแบรนด์เราก่อน character ของ content มันจะออกมาตามเพราะฉะนั้นคุณต้องเจอตัวเองก่อนแล้วคุณจะเจอ content ไม่ต้องกังวลว่า content เราจะดีหรือไม่ดีแต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะในโลกใบนี้เราทุกคนไม่สามารถมีใครลอกเลียนเราได้ก๊อปปี้คนอาจจะก๊อปปี้เราได้ครับเช่นเนื้อหาฟังให้ดีเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นครูโค้ชออนไลน์หรือแม่ค้าออนไลน์บางทีครับ คนก๊อปปี้แคปชั่นคุณคนก๊อปปี้เนื้อหาคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาก๊อปปี้คุณไม่ได้และโอป้าโคตรย้ำคุณเสมอ พลังงาน และเอกลักษณ์ด้วยจริตจักร้านของคุณและประสบการณ์ของคุณไม่มีไอ้หน้าไหนเหมือนต่อให้มันก๊อปปี้เนื้อหาคุณไปต่อให้มันก๊อปปี้ข้อมูลคุณไป no way คนเขารู้ว่าสมมติว่าวันนี้คุณมีเนื้อหาที่มันดีมากๆในคอนเทนต์คุณ แล้วคนเนี่ยเอาไปก๊อปปี้ไปทำต่อเป็นฉบับของมัน ไม่มีทางที่จะเหมือนกัน อาจจะมีข้อมูลเหมือนกันครับ แต่วันนี้ถามจริงครับ คุณชอบอยู่กับคนพลังงานสูง หรือพลังงานต่ำ ไม่ต้องเป็นเรื่อง NLP ก็ได้ทุกๆคนเลย ถ้าวันนี้คุณไปเรียนกับโค้ชครู คุณชอบคนพลังงานสูง หรือพลังงานต่ำ พิมพ์ไปเลยครับ คุณชอบสูงหรือต่ำอ่ะกูชอบที่ต่ำ อย่าคิดลึก <laughs> ไม่ใช่นะครับ เออ นะครับ กดแชร์ไปช่วยกันนะจ๊ะแม่จ้าสวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาในเอ่อปาร์ตี้นะครับ อ่า บางคนอยู่ในปาร์ตี้เราก็จะไม่เห็นในช่องไลฟ์สดตัวนี้นะครับ อ่า คุณชอบคนพลังงานสูงหรือพลังงานต่ำ กูถามจริง สิ่งนี้ทำให้ไม่เหมือนคุณ ตอนที่โอป้าทำออนไลน์นะครับ โอ้โห กูโพสต์แคปชั่นเสร็จปุ๊บ แบรนด์อื่นก๊อปกูไปทันที ดีนะมึงไม่ติดแฮชแท็กโอป้าอีสานไปด้วยโย่เพราะอะไรทำไมรู้ เด้งหน้าฟีดข่าวกู <laughs> บังเอิญว่าอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือเปล่านะครับ ก็เลยว่าโอ้ยอีนี่เนาะ เนาะเลิศนะมึงเนาะ นะครับ แต่มีรูปหนึ่งครับ โอป้าเคยโพสต์รูปแบบโชว์ โชว์หน้าสดนะครับ หน้าเราก็เด้งกว่าถูกไหม เราแบบดูเกาหลีดูโคเรียกว่า ตื่น ตื่นเช้ามาหน้าก็เด้งๆแบบนี้แหละนะ อ่ะสมมติเราโพสต์แบบนี้ใช่ไหมครับ โอ้โห มึงประมาณไม่เกินสิบวิมึงโพสต์ตาม อีดอก มึงแก่กับกู <laughs> ไม่ใช่ <laughs> มันไม่น่ารัก มันไม่คิ้วๆเหมือนกู เออ เป็นต้น เห็นไหม คนชอบคนพลังงานสูง คนเขาก็เลือก อะไรที่ไม่ใช่ สมองจะเตะไปให้พ้นพ้นสมองเสมอ จำไว้นะครับ ในอีบุ๊กมีสอนเรื่องนี้ด้วย คุณไม่คิดใช่ไหมครับว่าอีบุ๊กที่โค้ชทำล่าสุดเนี่ยจะมีแค่คอนเทนต์ กูบอกเลย อีบุ๊กคอนเทนต์อันนี้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วยังเสือกฟรีคอร์สออนไลน์อีก โค้ชนะครับไม่ได้สอนคุณแค่คอนเทนต์และสูตรคอนเทนต์ธรรมดา สอน Neuromarketing ในนี้ด้วย สอนช่องทาง Strategy Content ในนี้ด้วย Checklist Content ในนี้ด้วย และการตลาดที่จะทำให้คุณโตทุกช่องทางในนั้นด้วย กูว่าแม่งโคตรคุ้ม <laughs> กูยังคิดอยู่ เอ้า กูเปลี่ยนราคาไม่ทันละ เก้าร้อยเก้าสิบ ถูกมาก ลอยหน้านะมึง นะครับ มีตัวอย่างเป็นรูปแบบสี ทุกอย่างข้อความไม่เล็กกะโหลกกะลาเกินไปใช้ฟอนต์ตัวอักษรที่เข้าใจง่าย พี่ใช่ไหมครับ โอป้าซื้อหนังสือเล่มหนึ่งมาอ่าน กะโหลกกะลา เนื้อหาก็แบบไม่ได้ดีมาก แถมใช้ฟอนต์ที่แบบเหียกมาก อยากจะดึกหนังสือเล่มนี้ทิ้ง แต่ก็ไม่ดึกหรอกนะครับ เขาโอ้อวดตัวเองว่าเขาเขียนหนังสือเก่ง แต่พอโอป้ามาดูการจัดวางหน้ากระดาษมึงห่วยแตกมาก แล้วการใช้ฟอนต์ตัวอักษรมึงแบบอินดี้มาก มึงไม่ต้องการให้ใครอ่านของมึงเลย <laughs> หรือกูไม่ได้กูแก่ไปนะ แต่กูไม่เข้าใจกับฟอนต์ที่มึงใช้อะ การยกตัวอย่างไม่เห็นภาพไม่เห็นอะไรเลย แต่พอโอป้าซื้อหนังสือที่เนื้อหาคล้ายๆกันอะแต่อีกเล่มหนึ่งมาอ่าน ความแตกต่างกับฟ้าเหวและดิน เก็ตใช่ปะ คำว่าเข้าใจง่ายคือสิ่งที่คอนเทนต์จะต้องทำ คุณไม่มีหน้าที่ทำคอนเทนต์ซับซ้อน สมองไม่ชอบการซับซ้อนจำไว้เลยนะจ๊ะ พิมพ์มาเลยจ้ะ สมองไม่ชอบการซับซ้อนนะครับ สมองชอบอะไรที่มันแบบง่ายๆ ชัดๆ เน้นๆ เรื่องนี้ถ้าคุณมองข้ามไปในการทำคอนเทนต์ คุณจะเป็นทาสของคอนเทนต์ครับ คิดอยู่นั่นแหละ คิดแต่ไม่มีคนสนใจโพสต์มึงเลย นี่เราอะรวมหลักหลายๆหลักมาให้กับคุณที่ไม่ใช่แค่คอนเทนต์ ถ้าคุณสักแต่เขียนคอนเทนต์ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้คนตัดสินใจซื้อ ไม่มีทางที่คุณจะมียอดนะครับ ต่อมานะครับ การช่วยเหลือเช่นทิป how to เช่นวิธีทำข้าวผัด วิธีแคปหน้าจอบน iPhone วิธีถ่ายรูป อ่า ไม่ให้ติดฉากหลัง วิธีเปลี่ยน background eraser อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อ่า วิธีไลฟ์สดยังไงให้โดนใจคนดูนะครับ เป็นต้นนะครับ หรือโพสต์ไปเพื่อความบันเทิงนะครับ เช่นนะครับรายการที่โอป้าดูใน TikTok สนุกสนุกนะครับ สตุ๊ดจ็อบเงี้ย สตุ๊ดจ็อบนะครับ ก็เป็นรายการของอะไรวะ แต่ก่อนมันจะมีตามใจตุ๊ดใช่ไหม ตามใจตุ๊ดเนี่ย เห็นไหมครับพูดเอ่อพี่ตามใจตุ๊ดเนี่ยมันก็จะมีเป็นพี่คนหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็แบบเจ๋งมากๆจนเขากลายมาจากเน็ตไอดอลธรรมดานะครับ กลายมาเป็นแบบดารงดารา แล้วก็เลยเอาเพื่อนมาทำเป็นแบบรายการช่องนู่นนี่นั่นนะครับ ให้ความบันเทิง เพราะพอเขาบันเทิงเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการจ้างรีวิวสินค้า ข้อหนึ่ง มีคนมาจ้างรีวิวสินค้า หรือนะครับ มีการที่แบบได้รายได้จากการทำ YouTube หรือการทำ Facebook อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ให้ความบันเทิงไม่พอ แต่เขาได้รายได้ หรือมีการจ้างรีวิวยกตัวอย่างนะครับ โอป้าก็เห็นคนหนึ่งในวิดีโอ TikTok อุ้ยสนุกสนุกนะครับ เออชัยยุทธชัยยุทธนะ ถ้าใครเคยเห็นดูใช่ไหมครับ ให้ความบันเทิง แต่ในบางวิดีโอของเขามีการรีวิวสินค้า เห็นไหมครับ การทำคอนเทนต์คุณไม่ แล้วบ้านเขาก็ไม่ได้แบบสวยหรูนะ ก็บ้านธรรมดาแบบเก่าๆ แต่เขาเสนอคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจ คนน่ะไม่ได้สนใจว่าคุณอยู่บ้านหรูแพงหรืออะไร แต่เขาสนใจความเรียว โลกต้องการความเรียว โลกไม่ต้องการความตอแหล เมื่อคุณทำคอนเทนต์ตอแหล คุณก็โดนเน็ตจวกยับ โอเค หรือลูกศิษย์คุณจวกยับเป็นต้นนะคะ ต่อมานะครับ อย่ายึดติดกับรูปแบบนะครับ ในวันนี้เราอาจจะเรียนคอนเทนต์จากหลายๆครูโค้ชนะครับ หรือสัมมนา หรือหนังสือที่คุณได้อ่าน หนังสือเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกช่องทางที่คุณได้เรียน อย่ายึดติดรูปแบบ รูปแบบเป็นเพียง guideline ให้กับคุณ คำว่าอย่ายึดติดรูปแบบนะครับ โอป้าอยากจะแนวทางให้คุณ เวลาคุณเรียนวิชาอะไรมาก็แล้วแต่ มันเป็นทฤษฎี แต่สิ่งที่จะทำให้คุณน่ะเกิดผลลัพธ์คือเอามันไปใช้ ประยุกต์ใช้ flexible หรือยืดหยุ่นกับมันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่เราไม่ยึดติดกับรูปแบบนะครับ เช่นมีคนถามว่า เอ๊ะ ถ้าฉันจะทำเพจเกี่ยวกับอาหาร ฉันต้องพูดถึงแต่อาหารหรือไม่ หรือถ้าฉันจะทำธุรกิจอสังหาฉันต้องพูดถึงแต่การขายบ้านอย่างเดียวหรือเปล่าฉันทำอย่างอื่นด้วยได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ การตลาดยุคเก่านะคะเป็นการตลาดหน้าเดียว one way communication คุณทำเพจอาหารสื่อสารแต่อาหารแต่ถามว่าถ้าบางคนที่ เจาะอาหาร เน้นๆก็อาหารแต่เราจะมีเกมบิกให้คุณนะครับ สวัสดีครับพี่ปัทมานะครับ โอเคสวัสดีนะครับอ่า เราจงมีความสร้างสรรค์ในการทำ content เช่นถ้าเราทำเพจอาหารในวันนี้ อย่างเช่นวันวันที่โอป้าสอนพี่สร้างเพจใช่ไหมครับก็เลยอ่ะไหนๆทำเพจอาหารแล้วกันโอป้ายิ่งเป็นคนชอบกินอาหารอยู่ใช่ไหมเวลากินข้าวกับอะไรโอป้าก็เลยเอาไปลงที่เพจให้บางคนคนที่ Facebook จะได้ไม่รำคาญเกินไปหรือใครอยากจะไปตามเกี่ยวกับเรื่องกินหรือแบบดูเพลินๆน่ะถ้าคุณไปสังเกตไอ้เพจเรื่องกินผ่านจอโอป้านะครับอย่าลืมไปกดติดตามด้วยเพจเรื่องกินผ่านจอนะครับคุณจะเห็นได้ว่าเฮ้ย สวัสดีครับพี่แหม่มนะครับเวลาคุณไปตามเพจนั้นคุณจะเห็นได้ชัดนะครับว่า มีความบันเทิงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงที่พูดในวิดีโอภาษาอีสาน หรือแบบเนี้ยบางวันพูดเรื่องแมสการใส่แมสบางทีพูดเรื่องความสุขของครอบครัว บางวันก็ รีวิวการกินอลังการแบบน่ากลัวที่มันเป็นแบบอาหารบ้านๆอาหารธรรมดาแต่กูกินแล้วกูอร่อยแล้วมึงก็รู้สึกอร่อยตามกูหรือบางวันก็ไลฟ์สดการกินให้ดูอันนี้เป็นต้นเช่นกินข้าวเปียกนะครับหรือก๋วยจั๊บยวนกะละมังหนึ่งนะครับคุณก็รู้สึกว่าเอออีเหี้ยกูอยากกินกับมึง ก็ให้ความบันเทิงแบบนี้หรือคุณจะให้สูตรทำอาหารก็ได้นะครับถ้าวันนี้คุณทำเพจเกี่ยวกับอาหารคุณให้สูตรทำอาหารก็ได้หรือคุณจะบอกว่ากินอาหารอย่างไรให้ไม่อ้วนเงี้ยเป็นต้นนะครับหรืออาหารที่เราทำเป็นสามารถทำเป็นธุรกิจได้อย่างไรเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็น content ละอาหารที่เราทำเป็น สามารถทำเป็นธุรกิจได้อย่างไรเราก็พูดในวิดีโอหรือในข้อความก็ได้เช่น เอามาทำเป็นสูตรขายทำเป็นคอร์สขายหรือทำแบบ delivery ขายก็ได้นะถ้าคุณอยากจะขายปลีกหรือทำโรงงานอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือสมมุติว่าความสุขจากการที่เรากินข้าวกับครอบครัวนะครับเหมือนมีวิดีโอหนึ่งโอป้าก็นั่งกับหลานใช่ไหมโอป้าก็เลยร้องเพลงเล่นนะครับเพลงแบบมั่วมากกับข้าวนะกับข้าวกับข้าวนะกับข้าวแล้วโอป้าก็บอกว่าความสุขของการกินข้าวคือการได้กินกับคนที่เรารักครอบครัวเราพร้อมหน้าพร้อมตาการนี้ถ้าเรากินอาหารอร่อยแต่เรากินคนเดียวอร่อยไหมครับบ่อร่อยดอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ชูโรงเรื่องนี้ก็ได้นะครับหรือกินอย่างไรให้ไม่อ้วนกินอย่างไรหายจากโรคไตกินอย่างไรหายจากโรคกระเพาะกินอย่างไรให้แบบหน้าใสเด้งอ่ะกินอาหารแบบไหนให้หน้าใสเด้งเช่นกินน้ำผักผลไม้ปั่นก่อนนอนกินออร์แกนิกอ่ะกินกินอาหารอย่างไรให้มีกล้ามเนื้อเห็นไหมแม่งโคตรแตกได้หลาย content เลยแต่มึงไม่แตกไงมึงวันวันมึงโชว์แต่สูตรอาหาร เพราะฉะนั้นน่ะถ้าวันนี้คุณทำ YouTube คุณทำ Facebook เกี่ยวกับเพจอาหารยกตัวอย่างเลยนะมึงจะมาพูดถึงสูตรอาหารอ่ะแล้วถ้าวันนี้มึงเป็นแค่ร้อยสูตรล่ะ มึงไม่ต้องเวียนมาใหม่สูตรที่หนึ่งหรอ เก็ตใช่ปะโอ้โหบอกสูตรอาหารมาที่หนึ่งถึงร้อยอีเหี้ยครบร้อยวันเหมือนวันเผาเลย <laughs> พอวันที่หนึ่งมึงเริ่มสูตรเดิมสมมติว่าคุณทำข้าวเหนียวมะม่วงอันแรกอันสุดท้ายจบด้วยยำมะม่วง มีหนึ่งร้อยสูตร วันที่หนึ่งมึงต้องกลับมาทำยำมะม่วงใหม่ไหมมึงคิดบ้างไหม เก็ตใช่ปะ แตกออกไป หรือวันนี้คุณจะ สอนภาษา คุณคิดว่าใครอยากเรียนภาษาคุณก็กำหนดก่อนว่าคุณจะคุยกี่คำนี่แหละมึงไม่ได้ทำงานข้อสองถ้ามึงไม่ผ่านมหาลัยจุดๆอันนี้ไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าคุณน่ะไม่เป็นภาษาอังกฤษ เขาจะถามเลยว่าฟังพูดอ่านเขียนได้ไหมและเราก็ต้องไป test กับเอเจนซี่ด้วยนะครับอ่าว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้หรืออังกฤษทำให้คุณอาจจะได้ผัวฝรั่งก็ได้เชี่ยแม่มึงได้ผัวเป็นสุลต่านรวยมึงเงี้ยเป็นต้นนะครับคือภาษาอังกฤษเปลี่ยนชีวิตอย่างไรอันเนี้ยเห็นไหมก็ทำเป็น content ก็ได้เช่นทำให้มึงได้โอกาสได้งานที่มันมีเงินเดือนสูงกับอีพวกที่พูดภาษาไม่เป็น หรือทำให้คุณไปต่างประเทศโดยที่ไม่ต้องใช้ล่าม เออเห็นไหมอย่างยกตัวอย่างเช่นโอป้าไปเรียนโทนี่โรบินเครื่องแปลภาษานะมึงกูว่านึกว่าบัตรเข้าสัมมนานี่แหละประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสี่พัน บาทดีนะพี่แซนเขามีความเมตตากรุณาใจให้นะครับเออนะเพราะฉะนั้นนะโอป้าถึงบอกคุณว่า ในชีวิตหนึ่งนะครับที่คุณมีโอกาสไม่ว่าจะสัมมนาใดที่มัน ฟังไม่ทันจริงๆนะครับต้องบอกเลยนะครับก็เลยต้องซื้อไอ้ไอ้ต้องซื้อเครื่องแปลนะครับประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน ที่แพงกว่าค่าสัมมนาใช่ไหม เออแต่ถ้าวันนี้คุณฟังภาษาอังกฤษ สำเนียงอเมริกันได้ใช่แบบโอกาสมึงที่มึงไม่ต้องจ่ายเงินหมื่นก็ได้นะอันนี้เป็นต้น หรือถ้าคุณพูดอังกฤษเก่งอ่านอังกฤษเก่ง คุณสามารถอ่านหนังสือที่มันแบบ เป็น world class หรือ global ได้เยอะพี่รู้ไหมครับหนังสือต่างประเทศให้ความรู้ที่แบบเจ๋งมาก แต่ถามว่าหนังสือไทยเจ๋งไหมครับก็เจ๋งถ้าคุณเจอเล่มที่เจ๋ง เอออย่างเงี้ยเป็นต้นอาจารย์บัณฑิตก็ยังอ่านภาษาอังกฤษเลยนะครับเป็นต้นหรือถ้าทำธุรกิจนะครับอีกอันนึงเป็นไอเดียนะครับก็ อย่างเช่นนะครับพี่นิสาก็ถามว่าถ้าทำธุรกิจอสังหาเนี่ย นะครับพี่เขาขายคอนโดขายบ้านพัทยาใช่ไหมครับหลายท่านที่ทำอสังหาคุณเอาไอเดียนี้ไปได้เลยถามว่าวันนี้คุณสังเกตไหมครับเพจขายบ้านจะโชว์แต่บ้านอุ้ยบ้านจะปล่อยมือสองมือหนึ่งบ้านดีมากบ้านมุมซ้ายมุมขวาอีเชี่ยมุมซ้ายใหญ่มากมุมขวากี่ตารางเมตรโอ้ยกูปวดหัวคนซื้อแม่งก็ปวดหัว หาได้จากตามท้องตลาดทั่วไปเนาะ ถ้าวันนี้คุณทำเพจบ้านและสนแต่เรื่องขายบ้านอย่างเดียวเขาจะไปดูหมู่บ้านที่ไหนก็ได้เขาจะไปดูบ้านหรือคอนโดที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณอยากทำอะไรเชื่อให้แตกต่าง เช่น เราทำเพจบ้านขายคอนโดใช่ไหมครับพี่นิสาอันนี้ยกตัวอย่างพี่นิสาละกันครับเขาเป็นเอ่ออสังหาริมทรัพย์นะครับขายบ้านคอนโดนะครับมือหนึ่งที่พัทยานะครับไปใช้บริการพี่เขาได้นะครับคุณสามารถให้แง่คิดกับคนนะครับเรื่องการเลือกที่อยู่ ต้องยึดฮวงจุ้ยแบบไหนอันนี้เป็นต้นเห็นไหมครับแทนที่พี่จะบอกว่าเออขายบ้านหลังเนี้ยสมมติว่าวันนี้พี่นิสาโพสไปสามโพสขายบ้านหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สาม ไหนอ๋อได้เลยค่ะนะครับพี่แหม่มนะครับรับรองว่าคุ้มนะครับพี่แหม่มจะบอกว่าอีนี่ให้เกินความ